การนำเสนอผลงานคลิปสั้น หนูน้อยนักเล่าเรื่องประวัติศาสตร์ท้องถิ่น โครงการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่น ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 โรงเรียนบ้านเขาพลัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขต 1
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงเป็นสุดาสายวัน อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านเขาพลัด วันนี้ดิฉันจะขอพาเพื่อนๆไปรู้จักกับประวัติศาสตร์ท้องถิ่นอำเภอพระพุทธบาท ที่มีทั้งประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และความศักดิ์สิทธิ์ นั่นก็คือวัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหาร ที่เราเรียกกันสั้นๆว่าวัดพระพุทธบาทค่ะ วัดแห่งนี้จุดเด่นสำคัญคือรอยพระบาทที่เชื่อกันว่าเป็นรอยเท้าของพระพุทธเจ้าที่ประทับไว้เมื่อครั้งเสด็จมายังโลกมนุษย์ รอยพระบาทนี้ประดิษฐานอยู่ในมณฑปสีทองบนเนินเขาดูสวยงามและสง่างามมากๆเลยค่ะ ตามประวัติเล่าว่ามีประวัติการก่อสร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ด้วยพระราชศรัทธาของสมเด็จพระเจ้าทรงธรรม ภายหลังทอดพระเนตรรอยพระพุทธบาท จากนั้นก็มีการสร้างมณฑปยอดปรางครอบรอยพระพุทธบาทไว้ เพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้มากราบไหว้สักการะจนถึงทุกวันนี้ค่ะ นอกจากความศักดิ์สิทธิ์แล้ว วัดพระพุทธบาทก็ยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีสถาปัตยกรรมงดงามมาก เช่น บันไดนาคที่ทอดยาวขึ้นสู่มณฑป วิหารหลวง อุโบสถ และเจดีย์ที่แสดงให้เห็นถึงศิลปะไทยอันประณีต ทุกปีวัดพระพุทธบาทจะจัดงานนมัสการรอยพุทธบาท จัดขึ้น2ครั้งคือในช่วงวันมาฆบูชาและอาสาฬหบูชา ประชาชนทั่วประเทศจะเดินทางมาสักการะ ทำบุญ และปิดทองที่รอยพระพุทธบาทกันอย่างคึกคัก วัดพระพุทธบาทจึงไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวหรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เท่านั้น แต่ยังเป็นมรดกทางประวัติศาสตร์ท้องถิ่นที่แสดงให้เห็นถึงความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา และความรักในถิ่นฐานบ้านเกิดของเรา ดิฉันอยากจะขอเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนให้ภาคภูมิใจในประวัติศาสตร์ท้องถิ่นของเรา และหากมีโอกาสก็อย่าลืมไปกราบไหว้รอยพระพุทธบาทที่วัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหารนะคะ ขอบคุณค่ะ